<laughs> บอกว่า เดี๋ยวแสดงภาพ
ก็เข้า IG ดิ
รายงานสดให้ทุกคนเห็นนะว่า
เข้า IG ได้ปะล่ะ
เหตุการณ์เกิดอะไรขึ้น
ฉันเข้าไม่ได้ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ผมไลฟ์ได้
เธอเอามาหน่อย
เอาของแม่ปะล่ะ
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ผมทำหน้าที่เป็นแอดมินก๊อปปี้เอแทนไปก่อนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ IG พี่ชีวินมีปัญหาครับผมไลฟ์ไม่ได้ครับ
อีน่ะเข้าแล้วใช่ไหม
ไม่นั้นของนั้นไง
ใช่นะไลฟ์แล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาของแม่เข้า
ดูว่า
IG พี่ป่ะ
ฉันจำ password ไม่ได้
คือตอนนี้พี่ชีวินกดปุ่มไลฟ์ไม่ได้ครับทุกคน
อ่ะ ทุกคนค่ะทุกคนค่ะดิฉันขอโทษจริงๆ
เชิญเลย
นั่นนะครับเพิ่มที่หนึ่ง
เช็ค โอ้ยโหนี่ผมไลฟ์ ทำไมคนดูผมเยอะจังครับวันนี้
ทุกคนคะ พอมีหน้าฉัน
แน่นอน ตอนนี้คือคุณชีวินก็คือเป็นเน็ตไอดอลไปแล้ว ทุกคนรอพี่โทแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพี่โทกลับมา
ทุกคน ฮัลโหลคือตอนนี้วุ่นวายมาก
มากกอไก่ล้านล้านตัวครับ
เธอ คุณเฟิร์สอยู่ไหน โอเควุ่นวายมากเราเหลือ8 นาทีบ้าบอบ้าบอไปหมดเลย
8 นาทีถือว่าเหลือเฟือพี่
เธอพูดเธอสองคนต้องใส่แมสก่อน
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
เชิญแล้ว Oh my god Oh my god
First is unable to join First เข้ามาไม่ได้เหรอเพื่อนแป๊บนึง
เชิญแล้ว
เพื่อน ชวนไม่รู้
ต้องเชิญพี่เฟิร์สก่อน
อ๋อ เฟิร์สลองกดดูอีกทีเพื่อน
โอเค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 เฟิร์สอยู่เฉยๆเฟิร์สอยู่เฉยๆนะเฟิร์สอยู่เฉยๆนะ
บาย
รายการกลับมาแล้วสวัสดีเพื่อนเฟิร์สอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ อยู่โรงแรมครับมาทำคอนเทนต์
คุณพี่
รอ ติดตามกันอีก
ครับผม
อ่ะทุกคน เราเหลือเวลาแค่7 นาทีฉันบอกเลยว่านะตอนนี้มันแบบมันวุ่นวายมากโอเคไหม
ต้องบอกเลยว่าของวันพุธเนี่ยแรงจริงๆอาทิตย์ที่แล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้
ผมถึงไหนแล้วนะ
เธอฉันจะพูดก่อนเลยว่าโอเค ฉันจะขอย้อนเวลานิดนึงเธอเอาจริงๆเธอสองคนจะต้องมาเคลียร์ปัญหาจากทองวิชีแล้วก็มาทำทุกอย่างให้แบบ ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้คืนวันนี้เนาะเธอเข้าใจใช่ไหมวันนี้คือเหมือนไม่ได้คุยอะไรกันเลยงั้นวันนี้เราจะให้ทั้งสองหนุ่มเนี่ย ฝากหน่อยหมายถึงว่า วันนี้เชิญชวนทุกคนไปดูEP 10ของตัวเอง
ครับ
หน่อย
โอเคครับผมได้ครับ
ครับ
โอเคสวัสดีค่ะ 6,000 คนด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
มา
ใครจะก่อนเนอะ
ครับ
เธอสองคนตอนนี้เธอได้ยินกันยัง
ไม่ได้ยินยังไม่ได้ยินเหมือนเดิม
ไม่ได้ยินครับ
โอเคให้เฟิร์สพูดก่อน
โอเค
โอเคครับ ก็วันนี้ EP 10 แล้วนะครับเรื่องของวันพุธ EP สุดท้ายแล้วก็ขอฝาก ทุกคนไปดูด้วยนะครับเพราะว่า ทุกคนถามเข้ามาเยอะมากว่าสงสัยเข้ามาเยอะมากว่าพุธกับแก่งจะสมหวังกันไหมแล้ว ใครเป็นลุกใครเป็นรับเดี๋ยววันนี้รู้แน่นอนครับก็ ติดตามชมได้เลยครับ 4 ทุ่มวันนี้ครับ
เธอฉันไม่รู้หรอกว่าพูดกับแก่งสมหวังไหมแต่ซันเหนือเนี่ยเขาสมหวังกันแล้วนะเอาดีๆ
ฟิลน้องวันเหรอครับ
เอาดีๆ เธอวันนี้เขาไปแบบเป็น feel พ่อแม่ลูกกันเว้ยฉันไม่อยากจะเมาเดี๋ยวฉันจะมาเมาเขาวันหน้าพี่โทล่ะ
ครับก็ week นี้เป็น week สุดท้ายของวันพุธแล้วนะครับก็จะรวมบทสรุปอะไรทั้งหมดที่ทุกคนแบบว่า ติดใจหรือแบบ ทำไมถึงปมนี้มันแบบ จะเอาออกจากหัวไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบฝากติดตามด้วยครับคืนนี้จะเฉลยทุกๆอย่างเลย ครับก็ใน ydestiny วันพุธนะครับเนี่ยเดี๋ยว 4 ทุ่ม
เธอรู้พี่แป๊กบอกว่าลิเก
on air AIS Play ครับ
มันดีเลยมันดี
เธอวันนี้ตื่นเต้นอยู่ไหมฉันถามจริงๆ
วันนี้ไม่ตื่นเต้นละเนี่ย
ก็ตื่นเต้นครับ
อาการที่อยู่ทั้งหมดในหัวใจคือแบบว่าอย
แต่รู้สึกว่าวัน
ากพูดความรู้สึกดีๆแล้วอะ
ที่ ออน EP แรกรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าครับวันนี้มันรู้สึกแบบ
ตอน ซีรีส์จบ
ใจหายนะครับ
เธอฉันจะบอกว่าฉันปวดหัวมากตอนนี้เมื่อกี้พวกเธอสองคนพูดซ้อนกันฉันไม่รู้เลยว่าตอนนี้คนดูได้ยินอะไรเธอเข้าใจฉันใช่ปะ
เอ้ยมันวุ่นวายจังวะ
ใช่
ให้โอกาสใหม่อีกคนละรอบ
เธอฉันไม่เข้าใจแต่ฉันจะพูดแล้วเราเหลืออีก4 นาที
ครับผม
คุณคะตั้งใจฟังอีกครั้งนะคะเด็กๆ ydestiny ทุกคนจะไปรวมตัวกันที่ Twitter นะคะกับ #ydestiny EP
EP 10ครับ
10 นะคะคุณ เราจะบอกว่าเราเกริ่นๆไว้ก่อนนิดนึงว่าเรายังจำวันแรกที่ทั้งสองคนไป cast ที่ออฟฟิศเราได้อยู่เลยวันนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณคือใช้เวลา cast ทั้งหมด2รอบถูกไหมรอบแรกเข้าไปก่อนแล้วก็ออกไปแล้วก็มีการกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราจำได้ว่าเราถามคำถามคุณไปหนึ่งคำถามว่า ช่วยบอกได้ไหมว่าถ้าพี่ชีเลือกเราอ่ะ เราจะไม่ทำให้พี่ชีผิดหวัง
ครับ ครับ
ซึ่ง เราจำได้ว่าหลังจากนั้นน่ะคุณน่ะก็พูดยอมรับว่าโอเค ผมอยากให้คำมั่นสัญญาไม่ได้แต่ผมจะทำให้สุดความสามารถที่ผมมี เสร็จปุ๊บเราลงมาหน้าออฟฟิศสิ่งที่เราคุยกันอีกเราจำได้ว่าเฟิร์สเดินมากอดเราแล้วเฟิร์สก็บอกว่า เดี๋ยวผมจะทำให้เต็มที่เสร็จปุ๊บคุณโทก็เดินมาหาเราแล้วคุณโทก็พูดกับเราว่า คุณชี คอยดูนะแบบจะไม่ทำให้คุณชีผิดหวัง ซึ่งเราจะบอกว่าวันนี้มันเป็นการเดินทางมาถึง เราเรียกว่าสุดท้ายก็ได้แหละ แต่มันก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกหลังจากนั้นอะไรเงี้ย เรากำลังจะบอกว่าวันนี้พวกคุณทำให้เราไม่ผิดหวังแล้ว แล้วเราก็เชื่อว่า ทุกคนไม่เคยผิดหวังในตัวคุณตั้งแต่วันแรก อยากให้พวกคุณทั้งสองคนเนี่ย เชื่อมั่นในตัวเอง อันเนี้ยไม่ใช่ทั้งหมด ในชีวิตคุณ นี่คือแค่ก้าวแรกในวงการบันเทิงนี้ เราอยากให้คุณน่ะ เก็บมิตรภาพ เก็บความทรงจำดีๆ เก็บระหว่างทางของวันเนี้ย ในเรื่อง ydestiny ครอบครัวที่เราอบอุ่นกันมากมายขนาดเนี้ย เก็บไว้ในวันที่คุณท้อ ในวันที่คุณแบบเหนื่อย คุณหันมาคุณยังเจอพวกเราที่แบบ นั่งเดือดๆดาๆอยู่อย่างเงี้ย เธอนึกออกปะคือพวกเราแบบ พวกเราพร้อม support พวกคุณ เอาจริง ๆ เราจะบอกว่าทั้ง15คนอ่ะ ไม่อยากบอกว่าเรารักกันแค่ไหน แต่อยากจะบอกว่า พวกเราพิสูจน์แค่อย่างเดียวอ่ะ พวกเราจับมือกันแล้วร่วมกันพิสูจน์ว่า เฮ้ย เราอยากให้ใครคนใดคนหนึ่งแม่งแบบ พวกเราอยากไปด้วยกันน่ะ เธอเข้าใจใช่ไหม ซึ่งวันเนี้ยเราว่ามิตรภาพความยิ่งใหญ่ของ ydestiny มันมีคนเห็นแล้วเว้ย อยากให้เก็บสิ่งเหล่านี้ไป แล้วเราก็เชื่อว่า วันนี้ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ไม่ว่าจะ happy ไม่ happy เราอยากให้ทุกคน ดูชื่นชมกับน้องสองคนนี้ให้มีความสุขที่สุด เนาะ happy ที่สุด เพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนทำเต็มที่แล้วจริงๆ ไปร่วมให้กำลังใจน้องๆกันนะคะ กับ ydestiny EP 10 วันนี้จะไม่มีใครร้องไห้ทั้งนั้น จะไม่มีใครเสียใจ
ก๊อปปี้จะไม่โดนระเบิดบ้าง
แต่ดิฉันย้ายมาแล้วค่ะ ดิฉันไม่อยู่กับพีเอแล้ว ฉันกับโทรุอยู่ที่เดียวกัน ถ้าใครจะเผาบ้าน ฉันบอกเลยว่าฉันไม่อยู่ โทรุไม่อยู่ โอเคไหมคะ
ทุกคนอย่ามาเผาที่นี่ครับผม กลับไปเผาที่ก๊อปปี้เอถูกแล้วครับ
เธอเข้าใจฉันใช่ไหมโทรุร้องไห้ทำไม
ร้อง
จริงเหรอ
อะไรเฟิร์ส
พี่โทรร้องไห้เหรอครับ
ตอนนี้ตุ๋ยมาก
โอ้
ทุกคนคะ
เมื่อกี้พี่ชีพูดแบบซึ้งมากเลย
ให้กำลังใจสองหนุ่มพร้อมกันอีกหนึ่งนาทีกดหนึ่งรัวๆเลยกดหนึ่งรัวๆเลยพี่นายพี่แม็กมีอะไรอยากจะบอกน้องไหม
เฟิร์สก็จะร้อง
ครับผมก็อันนี้ก็คือ EP 10แล้ว ก็คือพี่โทกับเฟิร์สก็คือทำมาได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ทำมาได้ดีตลอด ก็ สู้ๆกับทุกคน ผมก็เชียร์อยู่แล้วก็ดูเนี่ย ดูแล้วก็อินมากด้วย อินจน <laughs> ต้องให้พี่แม็กมาคอยให้คำแนะนำนะครับผม
ใช่ ไม่จะบอกแค่ว่าบอกว่าดีใจมากๆฮะแล้วก็บอกว่าเซอร์ไพรส์มากก็วันนี้ติดตามดูพร้อมกันว่าจะสนุกไหน จริงๆดีใจมากๆ
ใช่ โอเคค่ะงั้นนะคะ วันนี้นะคะ พวกเราทั้ง 5 คนต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วก็ขอบคุณ IG น้องนัทด้วยนะคะ ที่ช่วยชีวิตเรานะคะ วันนี้ต้องขอบคุณจริง ๆ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ และเจอกันใน Talk with She X โทรูเฟิร์สอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับทุกคัน
สวัสดีครับขอบคุณคร บ
ครับผมว่า
เจอกันในทวีตครับ
ขอ ครับ ขอโอกาสครับผม คนดูเยอะขนาดนี้ <laughs> ขอฝากไอจีครับผมฝากไอจีนะครับผมชื่อนัทครับผม <laughs> ยินดีที่ได้รู้จักครับทุกคน ฝากติดตามไอจีผมด้วยนะครับ nat.natasit ครับผมใช่ไหมครับเราแกล้งล้าแต้มใช่ไหมครับเฟิร์สพี่
ฝากพี่แม็กด้วย
ครับผมน้องเหนือ
แก่งของเรา <laughs> นะครับแล้วก็ครูพี่ซันด้วยนะครับผม
เฟิร์สไม่ยอมมานะ
อยากไปพี่แม็กติดถ่ายคอนเทนต์พอดีก็เลยไม่ได้ไป
เดี๋ยวเจอกันดีใจมาก
ไว้เจอกันครับ
ใช่ใช่บ๊ายบายเจอกัน
เจอกันในทวิต
จริงจริงวันนี้อยากให้มาดูด้วยมากเลย